สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับแน่วันนี้นานๆได้ลงคลิปนะครับ ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยเพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ เอาละครับพี่ๆวันนี้ไม่พูดเยอะนะครับ <laughs> คิดถึงทุกท่านที่คอยติดตามรับชมคลิปนะครับนะติดตามแล้วไม่ได้นะครับ ต้องเช่าบูชาพระด้วย <laughs> นะครับเอาละครับพี่ด้วยความที่ช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นวัตถุมงคลนะครับ ก็จะต้องเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับ พูดง่ายๆว่าช่วงนี้เหรียญเหนือดวงเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ สืบเนื่องจากแรงศรัทธานะครับ สืบเนื่องจากแรงศรัทธาของหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์สายอีสาน และก็ในขณะนี้ว่ากันว่าเหรียญของท่านเป็นพระเกจิที่ยังมีดำรงชีวิตอยู่เนี่ยเป็นมีเหรียญที่แพงมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้ความนิยมนะครับในรูปแบบของเหรียญลักษณะเหรียญเหนือดวงของท่านเนี่ยนะครับเกจิคณาจารย์ท่านอื่นเนี่ยก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นความศรัทธาในรูปแบบของเหรียญนะครับนะแต่ถ้าเราศรัทธาเกจิคณาจารย์ท่านไหนเนี่ยนะครับเราก็เหนียวแน่นในเกจิคณาจารย์ท่านนั้น อันนั้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่พูดถึงว่าลักษณะของพุทธศิลป์ของเหรียญนะครับต้องเป็นเหรียญเหนือดวงณตอนนี้นะครับ และทำให้นะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับต้องพูดอย่างนี้เลยว่า หลวงปู่หาสุภโรแห่งวัดป่าสักวันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะท่านกับหลวงปู่มหาศิลาก็มีความถ้าพูดง่ายๆก็สนิทสนมกันนะครับ จะมีการไปมาหาสู่กันอยู่เป็นปกตินะครับนะท่านไปมาหาสู่กันตลอดนะครับหลวงปู่มหาศิลากับหลวงปู่หา วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปเช่าบูชา เหรียญเหนือดวงของหลวงปู่หาปี 2564 นะครับมา 2 ชุดด้วยกัน ถือได้ว่าเหรียญรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากเป็นรูปแบบลักษณะคล้ายๆ กับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับนะด้านหน้าคำว่าเหนือดวงแล้วก็มียันด้านหลังนะครับยันนี้ก็เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่หานะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่หาสุภโรนะครับแห่งวัดป่าสักวัน ถือเรียกว่าหลวงปู่หานั้น ตามที่ผมเล่าทุกคลิปว่าท่านเป็นพระที่มีอภิญญาญาณนะครับ ที่ ทุกคนสามารถสัมผัสได้นะครับ เนื่องจากท่านสามารถรู้ได้ว่าจุดไหนในภูกุ้มข้าว วัดป่าสักวันนั้นตั้งอยู่บนยอดภูกุ้มข้าวที่เป็นภูเขานะครับ เชื่อได้ว่าเป็นภูเขาที่แต่ก่อนเนี่ยไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่อาศัยอยู่เป็นไดโนเสาร์กินพืช ท่านสามารถนั่งวิปัสสนากรรมฐาน แล้วมองแล้วรู้ได้เลยว่าจุดไหนมีไดโนเสาร์นะครับถึงขั้นได้ไปแจ้งทางการ และชี้จุดได้เลยว่าไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนตรงไหน และพิเศษกว่านั้นก็คือเป็นการพิสูจน์เลยว่า ท่านบอกว่าไดโนเสาร์มันคอยาว มันกินใบไม้กินน้ำแล้วล้มตัวลงตายนะครับ ทั้งๆที่ยังไม่มีการขุดค้นมาก่อนนะครับ ท่านรู้ได้อย่างไรว่าภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่นั้น มันคอยาว <laughs> ใช่ไหมครับ ท่านต้องมีญาณวิเศษอยู่ในตนของท่านอยู่ในองค์ของท่านนะครับ ท่านต้องมีญาณวิเศษแน่นอนนะครับถือได้ว่า ไม่มีพระที่ไหนนั่งกรรมฐานแล้วเจอภาพอย่างนี้นะมีท่านองค์เดียวนะครับ ถือได้ว่าพลังจิตท่านเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะครับพี่ๆนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านที่ชมคลิปของผม หรือไม่ก็หากใครที่ศึกษาประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ จะต้องเคยได้รับรู้หรือเคยได้ยินนะครับอภิญญาญาณของท่านแน่นอนนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับพี่ๆนะ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ผมได้มาคือได้มาแบบเป็นคู่นะครับ คือเป็นเลขตรงกันนะครับนะที่ได้มาตอนนี้ผมมีเนื้อนวะนะครับ มีเนื้อนวะและเนื้อ3กษัตริย์หรือ 3K นะครับ เป็นเนื้อนวะและเนื้อ 3K 3กษัตริย์ และพิเศษมากก็คือผมเลือกเช่าเฉพาะเลขที่ตรงกัน นะครับ มีนวะหมายเลข 70 และเนื้อ 3K หมายเลข 70 มีนวะหมายเลข 57 และ 3K หมายเลข 57 เช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างยังเป็นซีลเดิมตั้งแต่ปี 2564 นะครับนะยังเดิมๆเลย รับประกันแท้เก๊คืนเงินนะครับ เนื้อนวะนะครับพี่ๆนะครับ หลวงปู่หาท่านปลุกเสกนะครับ และเป็นเหรียญที่ทำรูปแบบเดียวกันกับหลวงปู่มหาศิลานะครับ คล้ายๆกันนะครับนะคล้ายๆกัน แกะไหมครับ <laughs> เอาเหมือนเดิมอีกแล้วเนาะ ยังไงดี นี่ครับ อยู่ในซองเดิมเลยนะครับนะฮะ อยู่ในซองเดิมนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวแกะคู่หนึ่งเนาะแกะหมายเลข 70 นะครับ หากพี่ๆชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมเปิดยกคู่นะครับ เปิดยกคู่ทั้งเนื้อนวะ และก็เป็นเนื้อสามกษัตริย์ เพราะว่าได้มาเลขเดียวกันเลยนะครับ ถือได้ว่าใครอยากจะสะสมรุ่นนี้ ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ผมพูดเลยนะครับกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เหนือดวงหลวงปู่หานะครับ ผมเชื่อได้ว่าความหมายของคำว่าเหนือดวงเนี่ยนะครับมันครอบจักรวาลทุกสิ่งนะครับอันนี้คือถ้าในมุมของคนที่เชื่อในเรื่องของวัตถุมงคลเนาะเชื่อในเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ยคำว่าเหนือดวงเนี่ยคือพิเศษจริงๆนะครับ และได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่หา ซึ่งเราก็รู้กันว่าท่านมีญาณวิเศษแน่นอนนะครับนะทั้งอย่างรู้เรื่องไดโนเสาร์นะครับ และผมเชื่อว่าการที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลนี้จะต้องมีพุทธคุณที่เข้มขลังอย่างแน่นอนนะครับ แกะหนึ่งคู่เนาะ <laughs> อยากให้เดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ไม่อยากจะนั่น นี่นะครับ แกะนิดหน่อยเนาะ ต้องรีบแกะก็ต้องรีบใส่ซองนะครับ ไม่อยากให้สัมผัสอากาศเลยนะครับ นี่ครับ พี่ๆดูนะครับ อันนี้เนื้อนวะนะครับ นวะหมายเลข 70 นะครับ ดูครับ ดูหลวงปู่หานะครับ สวยงามมากนะครับ แท้ๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ ดูครับ อันนี้เนื้อนวะนะครับ เหนือดวง เหรียญนี่คมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ดู โอ้โห สวยงามมากนะครับ หมายเลข 70 ครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่ฮะ จับขอบเหรียญนะครับ ดูครับ ดูความงามของเหรียญ เส้นกระแสเหรียญนี่สุดยอดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ภูกุ้มข้าวนะครับ วัดป่าสักวันนะครับ ภูกุ้มข้าว ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้ยนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ นี่เนื้อนวะนะครับ นี่เนื้อนวะ นวะนะครับ หลวงปู่หา เหนือดวงครับ เลขตรงกันนะครับ 70 นะครับ ว่าจะหามาได้สักให้มันตรงกันสัก 3 เหรียญไม่ไหวนะครับ เพราะว่าราคานะครับ <laughs> ก็เลยเอามาให้พี่ๆได้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ หากจะมีคนที่สนใจนะครับ หากจะมีคนที่สนใจนะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เดี๋ยวต้องรีบเอาเข้าซองเลยนะครับ เนื้อนวะนะครับ นี่นวะหมายเลข 70 นะครับ ใส่ซองไว้เลยนะครับ นี่ <laughs> ไม่อยากให้โดนอากาศเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ นี่เนื้อเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ดูเนาะครับ นี่ครับ หมายเลขตรงกันครับ หมายเลข 70 รับประกันแท้เก๊คืนเงินนะครับ นี่ฮะ หมายเลข 70 สวยงามมากครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นะครับ เหนือดวงครับ โอ้โห ของต้องมีนะครับ ต้องห้อยนะครับ เหนือดวงนะครับ ชื่องามนามมงคลนะครับ เหนือดวงนะครับ พระเทพมงคลวชิรมุนีนะครับ ท่านมีสมณศักดิ์ถึงชั้นพระเทพนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมีสมณศักดิ์ที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับ ชั้นพระเทพนะครับ พระราชาคณะนะครับ หลวงปู่หาสุภโร เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ลูกศิษย์ในสายของหลวงปู่เสาร์และหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นพระที่มีอภิญญาญาณอย่างสูงนะครับ หยั่งรู้ไดโนเสาร์ได้ ใต้พื้นพิภพของภูกุ้มข้าวมีอะไรบ้าง ท่านรู้ได้อย่างไรนะครับ ถือได้ว่าสุดยอดแห่งพระเกจิคณาจารย์จริงๆนะครับ ท่านมรณภาพก็ 99 ปี 79 พรรษานะครับ ท่านมรณภาพก็อายุ 99 ปี 79 พรรษานะครับ ถือได้ว่า อู้ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ฮะ ดูเร็วๆเลยนะครับ ดูอย่างเร็วๆเลยนะครับ สวยงามมาก เหมือนท่านมากจริงๆนะครับ ดูครับ เหมือนท่านมากจริงๆ โอ้โห นะครับ พี่ๆ อันนี้หมายเลข 70 นะครับ หมายเลข 70 นะครับ นี่ ใส่ซองเลยดีกว่านะครับ เป็นเหรียญเหนือดวงของหลวงปู่หานะครับ ถือได้ว่ากำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเนี่ยในกลุ่มนี้ลงเป็นปิดอย่างเดียวเลยนะครับ ช้าไม่ได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นหมายเลข 57 นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะเช่นเดียวกัน แล้วก็จะเป็นเนื้อ 3K เหมือนเดียวกัน เป็นเลขตรงกันนะครับ ผมเปิดคู่นะครับ 57 กับ 70 นะครับ นี่นะครับนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆสวยงามมากจริงๆนะครับพี่ๆ หากชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ก็เป็นทั้ง ID Line ด้วยแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ หากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ เก็บอย่างดีเลย <laughs> ไม่อยากให้โดนอากาศด้วยซ้ำนะครับ นี่นะครับนะครับ หากชอบหรือสนใจทักกันเข้ามานะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ชมชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ